สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเปิดกล่องอันนี้ ยังไงให้เจอของที่บ้านคนอื่น มันเป็นการแรนดอมนะ เราต้องแบบเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่า เราจะได้ แต่เราห้ามกดเครื่องหมายปิดนะ เราต้องกดตรงข้างนอก เพื่อที่จะไม่ให้มันหายไป แต่เราต้องใช้ความอดทนนิดนึงในการหานะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างนานนิดนึงอะ นี่ไง เห็นไหม ได้แล้ว ได้อะไรมา ได้พลั่วมา เอาไว้ขุดเหมือง แค่นี้เราก็ได้ของแล้ว แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ถ้าสมมติว่าเราอยากได้อย่างนู้นเราไปหาซื้อของหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เหมือนเราเข้าไปดูบ้านคนอื่นแหละ แต่เราก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นิดนึง โดยการที่เข้าไปเปิดหีบ เราก็หาไปเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอ แค่เราห้ามกดปิดแค่นั้นเอง โอเค เรียบร้อย